สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม เข้ามาติดตามรับชมสรรหากินแบบบ้านๆครับผม ผมก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากอีกแล้วครับมื้อนี้ครับเฮ็ดล็อกลูกเก้าเส้นครับผม มาติดตามรับชมกันเลยครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม อืมทั้งใหม่ทั้งเก่าครับผม ส่งกำลังใจมาให้ครับ ตอนนี้ก็กำลังคิดค้นมองสองหน้าสามหน้าอยู่ครับ กำลังลองเฮ็ดเบิ่งครับว่า สิเอาจังใดจังใดนะครับเนาะก็กำลังเฮ็ดอยู่ครับกำลังศึกษาอยู่ตอนนี้ก็ยังบ่ทันอ่า ได้เป็นจริงเป็นจังปานใดดอกครับถ้าเฮ็ดได้เฮ็ดนี่ผมก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่งครับผมตอนนี้ก็ยัง เดี๋ยวมาเฮ็ดล็อกลูกก่อนครับผม อันนี้ผมเอาหาคู่เนาะครับเนาะหาคู่ผมสิเอาไว้สามครับ จากลูกตะกั่วถ้านับลูกตะกั่วมาเลยครับนี่ หนึ่งคู่นี่ครับสองคู่นี่ครับ สามคู่ครับ สามคู่ อ่านี่เว้นไว้ครับ สอดวิธีการเฮ็ดนะครับเนาะวิธีการล็อก เอามัด ดึงครับนี่ก็สอดเข้านี่แหละครับไอ้ใต้เชือกนี่ครับ สอด เฮ็ด ต้องคนเคยเฮ็ดครับมันสิเฮ็ดง่ายครับแต่ว่าถ้าคนบ่เคยมันก็สิ นี่ครับแล้วเราก็ดึงเข้าเลยครับดึงดึงมันแน่นๆนะครับมันสิล็อก นี่ก็มานี่ครับมันไหลนี่ เก้าเซนนี่สิเอาห้าคู่ครับมันสิเข้าล็อกพอดี ห้าคู่ห้าคู่เอาหกคู่ที่หกเอาลูกตะกั่ว นี่สิเป็นหนึ่งนี่ครับหนึ่ง หนึ่งสอง สามคู่ มีช่วงตาว่างกันบ่ครับ มานับเลยนะลูกตะกั่วเข้ามานับเด้อ หนึ่งสองสามนี่ สามคู่นี่มีช่วงว่างอยู่ช่วงตาตะข่าย ก็สิไม่ทาบครับวัดระยะความยาวครับ มันก็สิได้อยู่ประมาณนี้แหละครับ มันก็สิบ่ตึงแห้งมาได้ครับตา ขาวถึงก็เฮ็ดไปแล้วล่ะครับก็เฮ็ดแบบคือยังตะกี้นี่แหละครับผม แต่ว่าเราต้องดึงนะ แต่ว่ามันสิแล่นได้ครับแต่ละตาแต่ละ ด่างแต่ละตาสิเฮ็ดบ่ซ้ำกันครับ เวลาล็อกลูกเราสิเฮ็ดบ่คือกัน เวลาเราล็อกลูกเราสิเฮ็ดบ่คือกันแต่ว่าลูกวิ่งก็สิง่ายสุดครับ อันนี้อันนี้เราบ่ต้องนับแล้ว ช่วงนี้เราสิบ่นับเราสิมานับช่วงท้าย หนึ่งคู่สองคู่สามคู่เราสิมานับคู่ท้ายเลยครับ นี่เพราะว่าคู่หน้าเนี่ยสิบ่ได้นับ คู่หน้าปล่อยมันเลยครับนับคู่ท้ายเลย เอาไม้ทาบครับ นะครับ นับคู่ท้ายนะครับ คู่หน้าเขาจะมานับแล้วเขานับแต่คู่แรกครับ คู่หน้า คู่หน้าเขาจะนับแต่คู่แรกครับเนี่ยครับสอด มันบอกว่าเฮ็ดซ่าๆแน่มันว่านี่มันเฮ็ดซ่าๆให้เบิ่งครับ เห็นไหมครับผมนี่เฮ็ดซ่าๆล็อกลูกวิ่งเก้าเซนครับ อันนี้จะเป็นเอ็นเบอร์ยี่สิบห้าครับผมเลิกห้าสิบตา อันนี้เป็นหัวเทิงหัวเทิงเขาเฮ็ดแล้วกันแล้วครับผมก็บ่มีปัญหาหยัง ทุนเต็มครับ แต่ว่าจะเฮ็ดตึงครับผมข่าวเทิงจะเฮ็ดตึงหลาย ถ้าตึงปลามันสิแตก ต้องยันๆนะครับนี่หนึ่งสองสามสามคู่อ๋อเรานับจากนี้แล้ว หนึ่งนี่ครับสองนี่ครับสามนี่ครับ เราต้องมีไม้ทาบถ้าบ่มีไม้ทาบมันก็ บ่ได้ อืม เฮ็ดไม้ทาบก็ บ่ยากครับบ่ยากเกิน แต่คนมีพื้นฐานอยู่แล้วเฮ็ดเฮ็ดได้ครับ อีเชือกก็เป็นเบอร์สองครับผม เบอร์สองเบอร์หนึ่งก็ได้ครับถ้าตะกั่วลูกน้อยใส่เบอร์หนึ่งสิดี อันนี้ตะกั่วลูกใหญ่ใส่เบอร์สองนะครับเนาะ ผมก็นับคือเก่านี่แหละครับแต่ว่า หนึ่งสองสามเนี่ยเอาสามคู่สามคู่ท้ายคู่หน้าปล่อยมันเลย คู่หน้าไม่ต้องไปสนใจมัน <laughs> ไปแล้วไปเลยครับคู่หน้าปล่อยเลยครับ คู่ท้ายอย่างเดียว อย่างไรก็อยู่ในล็อกครับผมเนี่ยจะแลนได้ครับ แลนได้แลนได้ทุกตัวครับมันจะอยู่แค่พอล็อกของมันน่ะมันทีนี้ไปใส่บ่ได้ครับ ลงน้ำไหลครับน้ำไหล อันนี้น้ำไหลครับน้ำไหลเอื้อยไหลบ่ต้องแห้งครับ นั่นสิเป็นดีดีคนละอย่างกับเอาตะกั่วครบไปเอาใส่ ใส่แขวครบเอาเนาะครับเนาะตะกั่วแบบนั้น ความดีมันสิแตกต่างกัน แต่ว่ามันสิลงทุนสูงกว่าหนึ่งสอง เพราะว่าอันนี้มันเปลืองอันนี้มันก็น้ำหนักอยู่ครึ่งโลครับปืนนี่ ปืนนี่น้ำหนักอยู่ครึ่งกิโล แต่ผมสิเฮ็ดมองสามหน้าสองหน้าผมสิเฮ็ด ผมจะเฮ็ดแบบ
Professor Murray.
ผมจะเฮ็ดแบบขามรุ่นครับผม ผมจะเฮ็ดถ้าผมเฮ็ดนะก็คงบ่หวงสูตรเนาะครับเนาะ ที่ว่ามี ไอ้มันก็มีคนเฮ็ดอยู่แล้วก็มีครับแต่ว่าผมสิเฮ็ดข้ามข้ามรุ่นไปเลยครับผมสามเบอร์ สามมองสามหน้าสิเป็นสามเบอร์ครับผม หนึ่ง สอง แต่ผมว่าได้เฮ็ดยากครับ <laughs> สามหน้าสามเบอร์ครับผม จะมองจะบ่เป็นหน้าเดียวกันครับสิเป็นสามเบอร์เลยครับผมสามหน้าสามเบอร์ครับที่จะผมจะคิดค้นเฮ็ดขึ้นมานี่ครับผม จะลงปลาได้สามสามไส้ครับ เฮ็ดนี่นะครับล็อกลูกวิ่งง่ายๆครับผมหนึ่ง วิธีการเฮ็ดนี่เฮ็ดแบบผมนี่แหละครับ นี่จะเป็น เอา เอาห้าคู่หกใส่ลูกตะกั่วครับเบอร์สาม อืม นะครับแล่นได้ครับ แล่นได้ แล่นได้ซนเนี่ยติดแล้วครับนี่ ไปใส่บ่ได้แล้วครับ แต่มาหน้าพี่ก็ตึงแล้วครับนี่ตึงติดตรงนี้แล้วตึงแล้วไปบ่ได้แล้วครับ ถ้าเป็นลูกวิ่งแบบนี้ครับผม ไปได้ไกลครับไปจนสุดตาของมันหมดแล้วครับนี่ถ้าเป็นลูกวิ่งอันนี้ สีคนละอย่างกับตัวนี้ครับ ถ้าเป็นลูกวิ่งตัวนี้ ตัวนี้สิไปเป็น ตาตึงเท่าใดก็ไปได้เท่านั้นแหละครับแล่นไปได้ สารทิศครับผม เข้ามาก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากช่องสรรหากินแบบบ้านๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมทุกท่านน้ำเพิ่มเนาะกันหนาพอกันไหมครับสวัสดีครับ